โอเคนะครับ เรายัง นะครับอยู่ใน โหมดของ แคมเปญอยู่นะครับ คราวนี้เรามาอยู่ตรง เนื้อเรื่องที่2นะครับ เนื้อเรื่องของ King Alvin นะครับ ใน ศักดิ์ศรีหรือว่าเกียรติยศของกษัตริย์นะครับ หรือว่า The King นะครับ มี ทหารนะครับ บอกว่าเป็นทหารขี้เมานะครับ พูดจาเหมือนกับ หยามเกียรติ The King นะครับ King Alvin นะครับหยามเกียรตินะครับ พูดเป็นเรื่อง โจ๊กนะครับ แล้วพูดเป็นเรื่องตลกอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราเข้าไปจัดการนะครับ แต่เรามาดูว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูพลังของ เจ้าทหารขี้เมาคนนี้ครับ 123 เลย โอ้ฉากนี้สวยงามนะ เรามาดูกันครับ มา ทหารขี้เมา ขี้เมาไม่เอง โอ้โห เก่งด้วยครับ เมาไม่เมาธรรมดา ไม่ใช่เมาธรรมดา ไม่ใช่เมาธรรมดา โอ้โห มา โอ้โห มาเต็มเต็ม หลบหลบหลบ มา โอ้โห นี่ฮะ นี่ขี้เมาเจอกันหน่อย นี่ฮะ โอ้โห ท่านี้ท่าเท่เลยเป็นไงล่ะ มาเดี๋ยวที่2ฮะ เก่งแค่ไหนกัน มา มาทีเราบ้าง ทีเราบ้าง ทีเราบ้าง โอ้โหสับแล้ว นี่นะทีเราบ้าง นี่ทีเราบ้าง ทีเราบ้าง นี่ฮะ ถึงก่อนได้เปรียบ นี่ฮะ มาเข้ามา เข้ามาฮะ ชุดเกราะเขาดีด้วยนะ หลบได้ เอาไปกิน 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 นี่ครับสวน สวน นี่ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ พูดจาหยามเกียรตินะฮะ King Alvin นะ เราก็ จัดการไปซะนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าในโหมดต่อไปเราเจอใคร อ๋อ นี่ฮะ คือ เดี๋ยวค่อยเจอกันใน นะครับ ครั้งต่อไปนะ เรามาดูว่า นี่ฮะ อัศวินคนนี้คือใครนะฮะ เขาเคยทำอะไรกับเราไว้นะฮะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ